เนี่ยถูกอ้างว่าเป็นเกมของทั้งโลกแต่ในการกระทำเนี่ยเอาเปรียบทั้งนักกีฬาแล้วก็คนดูคล้ายกับหลายกีฬาในประเทศที่ยังไม่พัฒนานะฮะโอลิมปิกครั้งนี้ก็จึงล้มตั้งแต่ยังไม่เริ่มหลายประเทศไม่มั่นใจในคุณภาพอาหารถึงขนาดต้องนำแม่ครัวพ่อครัวมาเองความปลอดภัยก็ตามคาดฮะผมไม่เคยมีเพื่อนคนไหนที่ไปฝรั่งเศสแล้วของไม่หายไม่โดนจี้ไม่โดนปล้นไม่โดนทุบรถล่าสุดครับขนาดตำนานนักเตะบราซิเลียนอย่างซิโก้เนี่ยก็มีข่าวว่าโดนขโมยของเกือบ 20 ล้านนี่ขนาดเป็น VIP นะครับยังโดนมีข่าวนักท่องเที่ยวโดนข่มขืนและนี่คือที่เป็นข่าวนะฮะที่ไม่เป็นข่าวนี่ต้องมีมากกว่านี้เป็น10 เท่าซึ่งวิธีแก้ปัญหาส่วนตัวของผมก็คือถ้าไม่ปลอดภัย 100%ผมไม่ไปเลยนะเวลาฉันจะไปถูกเชิญไปไหนเนี่ยเจ้าภาพจะต้องสนับสนุนที่พักการเดินทางอาหารความปลอดภัยไกด์ท้องถิ่นทุกสิ่งอย่างเพราะว่าการไปผจญภัยโดยไม่มีคนท้องถิ่นมา take care ดูแลให้ความรู้โอกาสตายทั้งเป็นสูงมากๆนักท่องเที่ยวทราบเรื่องนี้ว่าฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะชื่อหรูหราแต่ความปลอดภัยนี่โอ้โหอันตรายและนักท่องเที่ยวก็เริ่มรู้ครับว่าวิธีเปลี่ยนโลกที่ดีที่สุดก็คือต้องประท้วงแบบมืออาชีพนักประท้วงแบบมืออาชีพจะบอกว่าคนรวยคนมีอำนาจหรือนักการเมืองไม่เคยกลัวแต่เขากลัวอยู่สองอย่างกลัวเสียเงินกับกลัวเสียคะแนนเสียงดังนั้นถ้าคุณไม่ชอบอะไรเนี่ยแค่คุณเลิกสนับสนุนเนี่ยเดี๋ยวคนจัดก็เปลี่ยนเองนะตอนนี้มีข่าวว่าบัตรเข้าชมโอลิมปิกเนี่ยเกือบ 300,000 ใบยังเหลืออยู่นะนักกีฬาจะต้องแข่งแบบโอ้โหสนามโล่งๆซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไปเกี่ยวกับซีรีส์ดังสืบสันดานแล้วก็ปลาคางดำยังไงคนเสียหายต้องรวมพลังฮะเพราะว่ากฎกติกาก็มักจะเอื้อคนรวยมีอำนาจดังนั้นคนเสียหายระดับกลางถึงล่างต้องสามัคคีอย่าไปกลัวการต่อสู้เพื่อความถูกต้องและยุติธรรมเราไม่จำเป็นต้องออกหน้าเราสามารถให้บทลงโทษเขาได้เห็นไหมครับสืบสันดานเนี่ยตอนจบแม่บ้านกับคนรถก็สามารถรวมใจและก็ชนะคนหมื่นล้านบ้ากามได้เพราะคนรวยมากอำนาจเขารู้เนี่ยสิ่งที่เขาพยายามจะทำก็คือพยายามกดให้คนส่วนใหญ่จนสุดขั้วเสี้ยมให้คุณทะเลาะกันทุกวันคุณจะได้ห่วงแค่ว่าพรุ่งนี้เราจะเอาตัวรอดกันยังไงพรุ่งนี้เราจะเอายังไงคิดแค่นั้นอย่ามาคิดว่าพวกคุณจะมารวมพลังแล้วก็มาสู้กับคนที่โกงกินประเทศแล้วก็โลกยังไงนั่นคือสิ่งที่เขาคิดดังนั้นถ้าเกิดนั่นคือสิ่งที่เขาคิดคุณต้องทำตรงข้ามนะ